สวัสดีครับทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่ในเกม รถถังกันนั่นเองนะครับ ยูฮู ก็สำหรับคลิปนี้ครับ ก็ ผ่านไปหลายวันเลยนะครับ ก็ไม่ต้องเสียเวลานะครับ ไปกันเลย ฮะ ผมว่าไม่มีบอสอะไรหรอกนะ ผมยิงติ้งติ้งเลย ยิงใส่ตัวเองด้วยนี่สมน้ำหน้าฮ่า ผมก็อัปเกรดมา เลเวล8แล้วนะครับ ก็เก่งๆขึ้นเหมือนเดิมนะครับ นี่ แถมยิงแรงด้วยนะครับ ก็ ขออัปเดตหน่อยนะครับ พวก missile อ่ะยิงมองไม่เห็น missile นะครับ ยิงล่องหนนะครับ missile อ่ะ แต่พอยิงใส่ยิงถูกนะครับ นี่ก็คือลูกแตงโมนะครับ แตงโมนั่นเอง ลูกแตงโมจริงเหรอเมื่อกี้ ก็ติดไปหลายวันนะ นี่ เนี่ยแล้วไม่เลเวล8ผมก็ได้คันใหม่ก็ ลองคันใหม่บ้างนะ ยอดแค่ไหน โจ๊กเกอร์นะครับลูกโจ๊กเกอร์ เฮ้ย นี่ ฉันยิงรัวเว้ย ต้องห่วง โอ้ย มัน ไม่อึดเลยอ่ะ แถมยิงเบาจังเลยอ่ะแต่ว่า ความดีของมันก็คือ ตอนเลเวลสุดท้ายแล้วนะครับโคตรยิงรัวเลยนะครับ ตุ้ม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 เลยนะครับนี่ดูนะ ก็ ยังไม่ยิงรัวเท่าไหร่นะครับ ฮะ ยิงเลยยิงยิง โอ้ ตอนเช้าผมจะได้กล่องอีกนะครับ นะครับ เช้าของขวัญจะมาครับ เนี่ยครับวันที่3วันนี้วันที่3ถูกไหมครับ ไม่รู้นี่ ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้วันที่3หรือเปล่า ทุกคนก็ช่วยคอมเมนต์กันด้วยนะครับว่าวันที่3หรือเปล่านะครับ นี่ตัวใหญ่ลูก ของผม ตัวเล็กแต่ระเบิดทำไมแรงอ่ะระเบิดแรง เอา ผมไม่ได้ยิงอะไรเลยนะ ผมไม่ได้ยิงอะไรเลยนะมันฆ่าตัวตายเอง มั่วจริงๆเลยพวกนี้ ก็ภาค2นะครับนี้ เห็นไหมมิสไซยิงล่องหนบอกแล้ว <laughs> แล้วว่ามัน ยิงเบาโคตรเลยนะว่ามันไม่ให้ เฮ้ยนี่แกทำอะไร อยากให้ฉันยิงเหรอ นี่ เขาบอกด่านพวกนี้อ่ะ มีบอสหลายคันมาก ด่านแรกมีบอส3คันใช่ไหมครับ ใช่แล้ว โอ้ ถ้าเรามีบอสมั่งนี้ ก็เยี่ยมเลยนะครับ แบบคันแบบเหมือนกันแต่ว่าคันใหญ่กว่ามันนั่นแหละ แบบนั้นแหละ แล้วก็ คันแบบสีดำ แล้วก็คันใหญ่ แล้วก็เราใส่เสื้อสีดำด้วย อันนั้นแหละ ผมว่าดีอาจจะดีก็ได้ เยี่ยมเลย ฮะ เท่านี้ก็พอแล้ว แต่ว่า ท่านผู้ชมครับ ผมอ่านมาตั้งนาน ตัวนี้ชื่อว่าสกอร์เปียนไหมครับ ใช่แล้วครับ อ่านว่าสกอร์เปียนใช่ไหม ช่วยคอมเมนต์ด้านล่างด้วย นะครับ โอ้ย เจ็บหูจริงๆเลยเพลง เท่านั้นเอง โอ้ เจ็บหัวเหลือเกิน เบ้ ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ